ไอ้ป๊อป มึงเชื่อไหมว่าของฟรีในโลกนี้มีอยู่จริง
นี่มึงถามแบบนี้อย่าบอกนะว่ามึงจะทำอะไรแผลงๆอีกแล้ว ไปละ
เฮ้ย ช่วยดูกูหน่อยดิว่ากูขอโชว์ skill ครั้งหนึ่งในชีวิตอยากโชว์ให้มึงดูสักแป๊บหนึ่งได้ไหมวะแป๊บหนึ่งนะ
เออก็ได้
กูขอร้องละ
เออเดี๋ยวบีบสิวรอ
นี่ครับน้ำขวดหนึ่ง
ค่ะ
นี่100ไม่ต้องทอนนะครับ
โฮ้ยไม่ได้หรอกค่ะฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
โอ้ยรับไว้เถอะครับ
แต่น้ำขวดเดียวมันแค่10 บาทเองนะคะ
ไม่เป็นไรครับรับไว้เถอะครับ นี่คุณจำผมไม่ได้จริงเหรอครับเนี่ย ก็ตอนที่งานแต่งลูกพี่ลูกน้องของเราไงที่ชื่อจ่าเอสักแค่นะครับ เราสองคนยังได้นั่งโต๊ะเดียวกันอยู่เลยครับนี่น่าจะลืมผมไปแล้วมั้งครับเนี่ย
อ๋อ งานแต่งที่เชียงใหม่ใช่ปะ
ใช่ครับใช่แถวสารพีนะครับตรงนั้นน่ะจำได้คือเราสองคนยังนั่งโต๊ะเดียวกันอยู่เลยนะ นั่นจริงๆแล้วคุณก็ต้องเรียกผมพี่เหมือนกันนะครับ <laughs> รับไว้เถอะนะครับไม่ต้องทอน
แม้ ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะฉันก็ต้องขอบคุณพี่มากเลยนะคะที่มาอุดหนุนร้านฉันอะ
ด้วยความยินดีครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
ญาติเรานี่มันใจดีจริงๆเลย
ซื้ออะไรมาวะ
น้ำขวดละ100 บาท1 ขวด
ฮะ มึงจะบ้าอะไรเบนไหนมึงบอกว่าจะโชว์ว่ามีของฟรีในโลกไงวะแล้วซื้อน้ำขวดละ100มาเนี่ยนะนี่มึงรู้ตัวไหมเนี่ยนับวันเนี่ยคนดูจะเชื่อว่ามึงโง่จริงๆนะ
โธ่ไอ้ป๊อป ใจเย็นก่อนดิวะนี่มันคือแผนของกูเว้ย อะงงฮะงงไอ้ชนบทงง <laughs> อ่ะถือไว้ ก่อน เดี๋ยวมึงดูจับตาดูให้ดีเดี๋ยวกูจะโชว์ skill อันยิ่งใหญ่ของกูละ กูเรียนมาจากฮ่องกง พี่มาอีกแล้วจ้าน้องสาว
เอาพี่คราวนี้รับเป็นอะไรอีกดีคะ
เดี๋ยวพี่เลือกดูก่อนแล้วกันนะพอดีลุงโจ๊กอะลุงโจ๊กเขาป่วยเข้าโรงพยาบาลไงพี่ก็เลยว่าจะไปเยี่ยมแกหน่อยก็เลยว่าจะมาซื้อของไปเยี่ยมแกหน่อย
อ๋อค่ะงั้นเชิญพี่เลือกตามสบายเลยนะคะ
ได้จ้ะ งั้นเอานี้แล้วกันครับ
เออ ทั้งหมดมัน120 บาทแต่ฉันคิดให้พี่100 เดียวพอค่ะ
ได้เลยครับ อุ้ยตุยแล้วน้องอายุมากแล้วขี้ลืมอ่ะพอดีพี่ลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่บ้านอีกไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มาเฮ้ยเอาไงดีงั้นเอางี้ไหมจ๊ะ งั้น ผมเอามือถือเนี้ยจำนำไว้ก่อนแล้วกันไว้ค่อยกลับไปเอามาแล้วผมค่อยเอามาถ่ายคืนโอเคไหมแบบนี้ได้ไหม
โอ้ยพี่ เราเองก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วอะพี่ไม่ต้องเอาโทรศัพท์มาจำนำหรอกของเนี่ยพี่หยิบไปก่อนได้เลยเดี๋ยววันหลังค่อยมาจ่ายก็ได้
เฮ้ย มันจะดีหรือ
ดีสิ
แน่นะ
แหน่สิ
โอเค เออพี่ได้ข่าวว่าลุงโจ๊กเนี่ยเขาสนิทกับพ่อเธอมากเลยนะแล้วลุงโจ๊กเขาป่วยเข้าโรงพยาบาลขนาดเนี้ยเธอไม่คิดที่อยากจะไปเยี่ยมเขาหน่อยเหรอ
เออ ไม่ใช่ว่าไม่อยากไปนะแต่หนูก็ต้องเฝ้าร้านนะดิ
โธ่ ถ้าเกิด ตัวไปไม่ได้จริง ก็สามารถเอาของเอาอะไรไปฝากก็ได้นะไหนๆพี่ก็ไปอยู่แล้วอ่ะก็ฝากพี่ไปก็ได้เดี๋ยวพี่เอาไปให้เอง
อืมงั้นก็ได้ค่ะงั้นฉันฝากเอานมแบบพี่ไปแล้วกัน
ได้เอาแบบนี้นะ
ค่ะ
นี่ ได้เดี๋ยวพี่ไปฝากให้เพราะว่าลุงโจ๊กแกก็แก่แล้วไงอายุ167 ปีแล้วอ่ะคือเดินไม่ไหวแล้วเดี๋ยวพี่ไปฝากแล้วกันนะ
ค่ะ
ฝากมาจากอะไรนะน้องซีนใช่ไหม
ใช่ใช่
ได้ พี่ไปก่อนนะถ้างั้นอ่ะ
ค่ะรบกวนด้วยนะคะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยินดีแหละคนเรามันต้องช่วยเหลือกันอย่างนี้แหละธรรมดาอายุ167 ปีแล้ว
อืมคนหรือไดโนเสาร์วะอายุ167 ปี
เฮ้ยเบส ซื้ออะไรมาเยอะแยะวะมึงถูกหวยเหรอ
ไม่ได้ซื้อเว้ยทั้งหมดเนี้ยน้องสาวกูเป็นคนให้มาไม่ได้เสียสตังค์สักบาท
มุกนี้อีกแล้วนะมึงอะฮะน้องสาวมึงเนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้วมั้งฮะ
พี่ชาย
เอ้าน้องสาวเออตามพี่ออกมาทำไมอ่ะไม่อยู่เฝ้าร้านต่อแล้วเหรอ
หนูเพิ่งโดนเจ้านายเขาไล่ออกอ่ะเขาบอกว่าพี่เป็น18มงกุฎแต่หนูอ่ะไม่เชื่อหรอกนะมันเป็นไปไม่ได้หรอกใช่ไหมพี่
เออนั่นน่ะดิโอ้พี่ชายที่ไหนจะหลอกน้องสาวเราจะหลอกทำไมจริงไหม
จริงค่ะเออพี่ไหนๆตอนนี้ฉันก็ว่างแล้วอะเราไปเยี่ยมลุงโจ๊กด้วยกันเถอะ
เออเฮ้ย คือแป๊บนึงนะคือตอนนี้พี่กับเพื่อนพี่ต้องไปทำธุระต่ออีกนิดหน่อยอ่ะงั้น เอางี้เดี๋ยวซินขับรถไปคนเดียวก่อนได้ไหม
อ๋อได้เลยค่ะพี่
ขับรถดีๆนะ
ได้เลยค่ะ
ขับช้าๆรถมันแรม โอเคเจอกันนะ เออ เฮ้ย ของของกูที่กูหลอกมาได้
ของของมึงก็อยู่ที่รถเอาเฮ้ยแล้วรถกูอะมอเตอร์ไซค์กูไปไหน
ของของกูมอเตอร์ไซค์มึงของกูมอเตอร์ไซค์มึง
เบนซ์มึงซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่ให้กูเลยนะโง่ซ้ำซ้อนโง่แล้วโง่อีกมึงเนี่ย
ป๊อป มึงฟังกูดีๆนะ ฝันไปเถอะ
ไอ้เบนซ์ไอ้จมูกโตกลับมาก่อนไอ้เบนซ์